สวัสดีค่ะ ไหนผัก Khaohom Khaohom เป็นคนปลูกเองนะคะ Khaohom ปลูกเองใช่ไหมคะ ไหนคะ มีกี่แปลง สาธิตสิ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs>
ก็กันแง่ง
ผักกะแยง
ก็
เอ้า
ก็
อุ้ยเหยียบมุ่นเมิดแล้วครับ
ท่านได้ปลูกอยู่ได้ปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกแล้ว ช่วงนี้ท่านได้ปลูกอยู่ เอาน้ำมาหดทุเรียนนะ นี่อายแบบนี้
ไหนต้นข้าว Khaohom อืม
ค่ะ คิวแดด
พี่โฟกัสรดน้ำต้นไม้ หนักดิมันหนัก
อ๋อเออก็จับนั่นน้อง
ให้กระจับน้ำเนาะ
หดอ้อย
อ่ะโหดบาน โอ้เก่งเก่ง
หดเองได้บ่ ได้บ่ หดเอาเองนะ เอามาสิ
ตายเบิด ไอ้โฟกัสเอาให้หอมอีกเด้อ
เอาครึ่งหนึ่งนะ
เอาเครื่องนึงนะจ้ะ
เอาอหย่างก่อน
วันนี้ก็หอมหดหมองแปลงนี้เด้อแปลงนี้หดเรียบร้อยแล้ว
อันอันอันนี้ อันนี้เลี้ยงปลาอันนี้อันนี้เลี้ยงปลาหมึก
ก็หอมหดอีกแปลงหนึ่งเด้อบ่จ้ะ
ปลาหมึก
หดแปลงนี้จ้ะ
ฟาร์มปลาหมึกเนี่ยมากวนเลย
แปลงนี้จ้ะ
ปลาหมึก
แปลงนี้
ปลา ปลาหมึก
ปลา
กูคันปลามันขึ้นมาแต่โดนแล้วปลาหมึกมันอยู่ใต้
บ่ปลากระกบ
โอ๊ยตั้งขางคุณน้ำแล้ว
เอาหนูเอามาเนี่ย
บอบอกูเอาไปเรียนอยู่ไหม เออกูเอาไปโรงเรียนเนี่ยมันบ่มีสื่อเลย
เอาเอาคัน เอ้ยระเบิด
ผู้ใดมานั่นหอม
บัว บัว
เฮ้ยทิวมานะ
ระเบิด กัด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 
ผู้ใดมา
กัด กัดระเบิดกระแทก
ไอ้นี่ใส่เรียนอยู่
ทิว
น้องเอ๋ยระเบิดกระแทกกัด
เรียนวิชาเรียนเสีย
ระเบิดกระแทกกูเฮ็ดมาประมาณนี้
ทิวมาเบิ่ง Khaohom หดผักเด้อ
ได้ไปเอาน้ำ
หนีไม่พ้นหรอก
ใส่เบ็ดกบอยู่นี่วะ
เย้
ไม่หอยคนมาใส่เบ็ดกบอยู่นี่เลย
กัด กัด
มาพูดสิอ่ะ
หาถูกไป
หอม
นักโพดพ่อแล้ว
กัด
เครื่องนี่นี่
มันนักมันนัก
กัด
มาหุดบักทุเรียนไป
กัดเอาเด้
คนนี้ไปหุดคุณ
ปลูกผักค่ะบ่เอ้ย
อืม
บ่มาหุดทุเรียนนะลูก
ใส่ทุเรียนกล้วยได้หรอ
ทุเรียนมาได้ซื้อมาเลยมันเกิดเอง
บ่
อยู่ข้างในมันแล้วก็ทิ่มมามันก็เกิดเองนี่
กัดกัดกัดเลย
เออ
ใส่ทุเรียนหอม
นี่
เก่งพอละพอละ
หุดนี่น้ำหุดบักฮุงน้ำ
ได้อยู่บ่หูคือกัน
หอยคนมาใส่เบ็ดกบอยู่นี่
ไอ้ป้อนใส่เมื่อวาน
ได้บ่ดิ
บ่หูคือกัน โอ้เก่
เรามาใส่เบ็ดกบอยู่นี่ละ
ง
กัดกัดกัด
อืม
บ่มีหยังโยนหรอก
มาแข่งกันมาไปยุ่งไกลกว่ากัน
ฮะหาเอา
ระวังเกี่ยวเลยนี่
ปวดแขนแล้วเอาทิมมาทิม จะทิมลงน้ำเลย
ก็จะยัง
พ่อกาตักให้น้องอีกแน่
ก็จะเนี่ย
อืมไอ้เจ้ากระตักให้น้องนี่มุดมุดก็บอกข่าวนำ
พอละ
อืม มุดมุดกกนี่น้ำฮะโอ้โห จับจับ นี่
กัด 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 เงินกลับมาเด้อ
ดูได้
เบิดไป
เบิดไป
กัด
เบิดเดี๋ยวบอกไอ้กัดอีกแล้ว
โอ้ยบ่มีหยังโยนหรอก
ปอกัด
ผมนึกว่าจะโยนระเบิด โยนไก่เด้อ
ทหารทหาร
ฐานฐานเตรียมระเบิดกัด กัด
เออ ไปห้ามมาฮดก็บอกหุงน้ำแล้วด้วย เนี่ยก็บอกหุงน้ำเนี่ย ก็มันขึ้นไข่นี่เด้อมดสองกกนี่เด้อ
ทหารเตรียมระเบิดบ่ ลองเบิ่งกันนะกัด กัด เออ
เก่
แต่กัดอินนะ
ง พอแล้วปะ เมียปะ หอมเจงอ่ะเอาหน่อย
ต้องจังมาถ่ายใหม่เด้อ รอศูนย์หน่อยไหม
พอเป็นหยังปะเมียบ้านหมดเรียบร้อยแล้วจ้า หอมสิเมียแล้วเด้อปะ
อืม ไปจุไปจุ
มีวิธียุ่นตัวระเบิดไหม ก็เป็นทหารข้านเป็นทหารข้าน
ปะมันแดด
โอ้
อืม
โอ้ปวดแขนนกอันนี้ไหล ตอกสังกะสีไหล
บ่คุ้มค่าแรงบ่ให้เงินเด้อ
ยกเสาได้
เลี้ยงเนื้อย่าง นั่นล่ะค่าแรงเลี้ยงเนื้อย่าง
กูอยากมันถามจริงมันเจ้าซื้อเนาะ รถมาฮะประเด็นยุ่นจากรถมาหอดพี่ปะ
ไปไปพูดมึงอยู่ฟังพี่ ไปฟังหุ่นรวด ไป
แข่งแข่งกันติ
เล่นไปเลย เออเจ็บแขน อู้เห็น เจ็บแขน
เดี๋ยวคุณถามไปถึงไปเบิ่ง ถ้าว่าเลยน้ำกูอ่ะ หันนะนะ กูอยากมันถือรถไอ้ปอนไหม
เอ้ยถูกรถบ่ได้ดิ อย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อกัด
มาถือดอกไปทางปลากล้วย
ใส่อันหอมใส่ต้นโหระพา
เอาเดี๋ยวฝากกล้วยยังไปไว้ก่อน
โหระพาก็หอมปลูกไหมเห็นไหม
บ้าปาดดับคอเอาเลย เอาไปใส่เรียน
ใช่ผักก็หอม อยู่ในกระถางไหม
เดี๋ยวกูยกพัดลมก่อน